รายการสวัสดีเมืองไทย โดยดร.ศิวพร ศรีศักดินันท์
วันนี้มาที่กระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็ได้มอบนโยบายป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน และย้ำมาตรการดื่มไม่ขับค่ะ ซึ่งเรื่องนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ ก็ได้ให้ความสำคัญถึงปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่หน่วยงานทุกภาคส่วนต้องร่วมบูรณาการร่วมกัน ให้เกิดสัมฤทธิ์ผล โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลที่คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนามากกว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่าไม่มีข้อกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดอีกแล้ว จึงให้ทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุด ให้แก่ผู้สัญจรเดินทางกลับภูมิลำเนา เดินทางไปท่องเที่ยวอย่างพื้นที่ต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย รวมถึงช่วงเทศกาลอื่นๆ ที่มีวันหยุดยาวด้วยนะคะ และทุกครั้งที่มีการขับขี่ยวดยานพาหนะ โดยเฉพาะในช่วง 7 วันอันตราย เทศกาลปีใหม่ปี 2568 นี้ ที่ต้องกวดขันมากขึ้นเป็นพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 2 มกราคม 2568 ค่ะ